วันนี้มาที่ ปราสาทเมืองเสมานะครับ ดูผลไม้ดก ฝนแรงแต่ว่าลูกตะโกดกเป็นพวงเลยครับเป็นพวงย้อยลงมา เนี่ยครับ เนี่ย ป่าริมนะครับช่วงนี้ฝนแรงนะครับ นี่คือบ่ออีกา สถานที่พบ จารึก ศรีจนาสานะครับก็คือ จารึกในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่นะครับพศหนึ่งพันสี่ร้อย สิบเอ็ดนะครับ พันกว่าปีมาแล้วนะครับ ฝนแรงแต่ว่า น้ำในบ่ออีกาก็ยังมีอยู่นะครับ ก็บริเวณนี้ครับบริเวณนี้คือบ่ออีกานะครับสถานที่ พบจารึก เมืองเสมานะครับก็คือเขาเรียกจารึกบ่ออีกานะครับที่เขียนว่า อ่า กัมวุเทศนะครับ
ค่ะ
อ่า ในพุทธศตวรรษที่สิบสี่พศหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
แต่ทีนี้ หลักฐานที่พบบริเวณนี้ทำให้เราทราบว่า ยังมีหลักฐานจารึกศรีจนาสาอีกหลักหนึ่งนะครับซึ่งถูกเคลื่อนย้ายไปไว้ที่ภาคกลางนะครับอยู่ที่ กรุงศรีอยุธยานะครับอันนี้ อันนี้จารึกบ่ออีกานะครับจะจารึกศรีจนาสาเหมือนกันนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคำว่าศรีจนาสาโทษที่ เนี่ย
อืม
ศรีจนา ศรีจนาเทศนะครับแต่ว่า อ่า เขาเขียนเป็นศรีจนาเสเขาตัดทอทหารออกแล้วก็คือว่าเขียนแบบย่อนะครับ นั่นแหละ นั่นนั่นเนี่ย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 อันนี้อันนี้ สอสลา
ภาษาขอมเหรอคะ ภาษา
อ๋อภาษาไทยเรานี่แหละครับภาษาคือ ภาษาภาษาสยามโบราณเขาจะ มีสันสกฤตมีบาลีนะครับปนเขมรปนไทยนะครับคือภาษาสยามมันเป็นภาษาที่ว่ารวมทุกภาษานะครับเป็นภาษาไทยคำว่าไทยนี่มันเป็นภาษารวมไทยก็คือทุกเผ่า อย่างเช่นว่าเผ่าเขมรเผ่าลาวเผ่ากุยเผ่าเผ่ามอญนั่นแหละครับ
ทำไมหนูอ่านไม่ออกอ่ะ
อ๋อ มันเป็นอักษร ที่เอามาจากศาสนานะครับที่เอามาจาก อักษรของของพระมหากัจจายนะ <coughs> อันนี้ อักษรในพระไตรปิฎกแต่เดิมเราเขียนเราใช้อักษรนี้ ต่อมาเราถึง
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นอักษรของพ่อขุนรามเราถึงอ่านออกเขียนได้นะครับ
ค่ะ อ๋อใช่
หรือบางทีเขาก็เรียกภาษาเขมรบางบางทีเขาก็เรียกอักษรเขมรบางทีเขาก็เรียกอักษรขอมแต่ตามจริงมันเป็นอักษรไทย
ขอมเนาะ ค่ะ
อักษรไทยรุ่นแรก
เป็นภาษาขอมไทย อย่างงี้เหรอ?
อ่าดังนั้นก็ได้นะครับคือว่าเพราะว่าเขมรก็เอาไปใช้
ค่ะ อืม
นะครับไทยก็เอาไปเขียนภาษาไทยได้นี่เขาเขามันมีจารึกหลังพุทธรูปนาคปกนะครับเมื่อเมื่อพศเจ็ดร้อยหนึ่งหนึ่งก็ราวๆเกือบ
อืม
สองพัน ปีนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ปี หนึ่งพันแปดร้อย ปีคุณลองคิดดูสิยังมีอักษรนี้ใช้อยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ๆ เพราะว่าพ่อขุนรามท่านมาแปลใหม่
อ่าพ่อขุนรามนี่ก็ประมาณเจ็ดร้อยปีเจ็ดร้อยกว่าปี
ค่ะ
คือพ่อขุนรามปรับปรุงแต่รูปอักษรแต่ไม่ได้ปรับปรุงรูปแบบการออกเสียงเข้าใจไหมครับคือมันยังมีการออกเสียงตามแบบของของสงฆ์รุ่นแรกนะครับคือของพระมหากัจจายนะ ผมมองว่าอักษรเป็นของพระมหากัจจายนะนะครับไม่ว่ารูปอักษรจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างในระยะ สองพัน กว่าปีเนี่ยแต่รูปแบบการออกเสียงจะคงเดิมยังคงห้าวรรคเหมือนเดิมอย่างเช่นกะขะคะคะงะจะจะชะชะยะอะไรประมาณนั้นแหละครับอ่าเพราะว่างั้นนะแต่ถ้าเผ่าอื่นจะเอาไปใช้เอาไปดัดแปลงเขียนเป็นภาษาตนเองก็ได้แต่เขาจะไม่ออกเสียงเป็นตามแบบไทยเราคือไทยเรานี่เป็นเป็นต้นแบบนะครับก็เป็นเป็นเป็นผู้สืบทอดต่อจากสงฆ์รุ่นแรกก็คือจะออกคือคืออ่ารูปแบบอักษรอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับตามกาลเวลานะครับจนกระทั่งต่อมาพ่อครูรามก็อ่ามาปรับปรับปรุงรูปแบบอักษรขึ้นมาแต่ไม่ได้ปรับปรุงการออกเสียงยังคงไว้เหมือนเดิมเราถึงเอาไปเขียนได้ทุกภาษาไงเราเขียนเป็นภาษาเขมรก็ได้ภาษาลาวก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้เขียนออกเสียงเป็นภาษาอื่นๆได้ทั่วโลกเพราะมันได้มาตรฐานนะอย่างอย่างอักษรไทยเนี่ยแต่ที่มันได้มาตรฐานเพราะว่าเขายังรักษาการออกเสียงแบบเดิมแต่รูปแบบตัวอักษรนะเขาเปลี่ยนไปเขาเปลี่ยนให้มันง่ายให้มันเขียนง่ายทุกวันเนี่ยอ่าอันนี้เป็นเป็นจารึกศรีจนาสานะครับเป็นจารึกของเมืองเสมานะครับอ่าพศอ่าจารึกเมื่อพศหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่กรุงศรีอยุธยานะครับก็คือว่าตอนที่ลงไปสร้างเมืองนี้นะครับมันจะมีจารึกสำคัญอ่าวางไว้อยู่ในเมืองนี้นะครับอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองเสมานี่นะครับก็คือว่าเมืองนี้จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเป็นเมืองโคราชก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นอ่าเมืองราชนะครับตามที่ตามที่เข้าใจกันนั่นแหละครับในสมัยพ่อขุนผามักจะเรียกว่าเมืองราชนะครับพ่อพ่อขุนผาก็ดูแลเมืองนี้อยู่นะครับอ่าเมื่อไปกู้กรุงสุโขทัยเสร็จต่อมา อ่า ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบหกนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามนะครับอ่า ปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามพระเจ้าอู่ทองก็เกณฑ์คนไปจากเมืองนี้แหละครับแต่ว่าอันนี้ผมจะมาตามเรื่อง คำว่าคำว่าควานนะครับอ่าคำว่าควานอย่างเช่นเราใช้คำว่าควานช้างนะครับก็ผมสอบถาม อ่า ผู้รู้แล้วนะครับเจ้าของภาษาเขาเลยนะครับเขาก็บอกว่าควานนี้แปลว่า คนเลี้ยงนะครับคนเลี้ยงคนเลี้ยงช้างนะครับหรือหรือว่าอาจจะเป็น อ่าอาจจะใช้ไปใช้แต่ว่าเขาไม่ใช้นะครับเขา ถ้าคนเลี้ยงช้างนี่เขาจะเขาจะเรียกตำแหน่งเป็นควานช้างนะครับอ่า อ่าแล้วเป็นคำนำหน้านามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับก็ มีอยู่ในจารึกเมืองนี้นะครับพอเราไปกรุงศรีอยุธยาเราก็เอาคำว่าควานลงไปใช้ด้วยนะครับอ่ะมันคำว่าควาน ควานควานนี่มันมัน มันเป็นภาษากุยนะครับควานนะครับเพราะว่ามันมีอยู่เผ่าเดียวนะครับที่อาสาดูแลเรื่องช้างให้ประเทศสยามนะครับ อ่า มีอยู่เผ่าเดียวที่เป็นจิตอาสานะครับ ตั้งแต่มีประเทศสยามขึ้นมานะครับเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว <laughs> เป็นอย่างน้อย เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว พอมีประเทศสยามขึ้นมาก็จะมีอ่า มีการจัดช้างมาใช้งานในการมาใช้ดูแลประเทศนะครับอ่า นะครับ นี่ผมจะให้ดู ว่าในจารึกบ่ออีกานั้นเขามี เขามีอีกจารึกหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ใน ในสมัยเดียวกันนะครับพุทธศตวรรษที่สิบสี่นะครับก็คือ อันนี้บ่ออีกานี่พศหนึ่งพัน สี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าจารึก ที่เมืองนี้ก็คงจะเป็นจารึกอยู่ในบ่ออีกานี่แหละครับหรือไม่ก็อยู่ที่ อ่าหรือไม่ก็อยู่ที่ <coughs> อยู่ที่วัดพระนอนนะครับตรงวัดพระนอนเนี่ยห่างจากวัดพระนอนก็ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับในเมืองในเมืองนี้นะครับเพราะว่าวัดพระนอนนั่นเป็นเป็นพระองค์องค์ประธานนะเป็นพระใหญ่องค์ประธานตั้งแต่โบราณนะครับ ก็หมายความว่า ภาคอีสาน ประเทศสยามนี่เก่าแก่กว่ายุคจิตเสนแน่นอนนะครับแล้วมีอารยธรรมแล้วเพราะว่าเพราะว่า ความเก่าแก่มันต้องเก่าแก่ กว่ายุคจิตเสนถึงจะ พระเจ้าจิตเสนถึงจะขึ้นมาลบได้นะครับเขามีมาลบกับฝ่ายที่เขามีประเทศแล้วนะครับ ในหลักฐานพระเจ้าจิตเสนเพราะฉะนั้น เรามีอักษรอยู่ก่อนยุคพระเจ้าจิตเสนแน่นอนยุคปัลลวะนะครับแล้วทีนี้อักษรมันไม่โผล่ที่ ที่อินเดียใต้ก็เลยไปเข้าใจผิดนะครับเข้าใจว่ามันเป็นอักษรของราชวงศ์ปัลลวะตามจริง ฝ่ายอินเดียใต้เอาไปใช้นะครับฝ่ายราชวงศ์ปัลลวะเอาไปใช้นะครับ อ่า นี่ผมตามมาที่นี่เพื่อจะให้ให้มาดูอ่า ให้มาดูจารึก หลักหลักนี้แล้วก็เทียบเคียงว่าในจารึกหลักที่ที่ในจารึก บ่ออีกานี่มันจะมีคำว่า ควานช้างอยู่นะครับเดี๋ยวโทษที ก็คือ อ่านี่นะครับนี่ควานนะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวชี้ให้ดูนี่ครับควานควานขัดสายนะครับควานก็คือ ก็คือ อ่า ตำแหน่ง ผู้ดูแลช้างนะครับก็คือ อ่าควาน แต่แต่ถ้าเป็นนายเนี่ยเขาจะใช้คำว่าไตนะครับไตกันอินก็คือนายอินนะครับ อ่า กวนไตกันกันกันสุนนะครับก็ ก็ อ่า อ่าไตกันอิน นะครับเนี่ยเนี่ยไตกันอินกวนไต กวนไตกันกันสุนนะครับก็คือว่า อ่า นายอินนะครับลูกของนายสุนนะครับ นะครับแต่ว่าการเอากันเข้ามาไว้นำหน้านี่ผมก็ยัง ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่เขาให้เกียรติแล้วเขาก็เอามาใส่ไว้ในจารึกนะครับคนโบราณนะครับส่วนคำว่าโคเนี่ยครับ อ่าเห็นไหมควานควานนี่คนดูคนเลี้ยงช้างนะครับโคนี่ก็คือฝ่ายดูแล ฝ่ายดูแลวัวนะครับวัวควายเขาเรียกโคนะครับเนี่ย อ่า โค สัมอ่าโคสัมโคโคโคสัม โคสำออยหรือไงโคสมอุยนะครับโคสมอุยนะครับก็คือว่า มันเป็นคำนำหน้าของคนชื่อสำอุยนะครับ ควานนี่ก็เป็นคำนำหน้าของคนชื่อขสายนะครับเอ่อคุณขสายนี่เขาเป็นควานนะครับเขาเลยเขาเรียกควานขสายนะครับอ่าส่วนไตไตกวีนะครับ อันเนี้ย ไตกวีก็คือนายกวีนะครับคำนำหน้านามของของของเอ่อผู้ชายทั่วไปนะครับไตกวีนะครับ อันนี้ไตกัญญาณนะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่ตำแหน่งคนดูแลช้างหรือหรือไม่ใช่ควานช้างนี่ถ้าควานช้างเขาจะเอาควานนำหน้านะครับ แต่ถ้าไตถ้าสิถ้าไตนำหน้านี่เป็นธรรมดาครับเป็นเป็นบุคคลธรรมดาครับมันยังไม่มีตำแหน่งนะครับแต่ถ้าโคนำหน้าอย่างนี้เนี่ย เนี่ยโคสำอุยโค ปะปะรัวนะครับ โคปะรัว แล้วก็โคอะไรนี่โคจักอะไรเนี่ยมันมันนั่นไปคือคำว่าโคนี่ก็คือคนดูดูแลดูแลโคนะครับคือยุคโบราณน่ะเขาจะใช้ช้างมากนะครับ อ่า อ่าดูดูด้วยจารึกสดกกกธมนะครับจารึกสดกสดกกกธมนี่เขาจะบริจาคช้างพลายนะครับสองร้อยเชือกนะครับ นั้นใน นี่แค่บริจาคนะครับสมัยก่อนนี่เขาจะใช้ ช้างเป็นพันๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ห้าเชือกสิบเชือกนะครับอันนี้ตัวอย่างในจารึกสดกกกธมนะครับเขาบริจาคช้างเนี่ยครับ จำนวนสองร้อยเชือกนะครับอ่าเจ้าเมืองนะครับบริจาคบูชาครูนะครับเนี่ย บริจาคให้คนคนเดียวนะครับอ่าบุคคลคนเดียวนะครับแล้วก็ม้าศึกอีกอย่างดีนะครับ อ่า อ่าเนี่ย มีสารถีพร้อมจำนวน จำนวนหนึ่งร้อยคันนะครับอ่า ม้าศึกอีกแล้วก็ แล้วก็ อ่า รูปนกเอ่อพร้อมกระดิ่งลูกนก เอ่อ ซึ่งนายสารถีประดับแล้วเป็นจำนวนร้อยคันนะครับและทีนี้ ข้อสำคัญก็คือคนเลี้ยงวัวนะครับเขาเรียก เขาจะเอาโคนำหน้านะครับอ่าในในยุคในยุคพุทธศตวรรษที่สิบสี่นะครับเขาจะเอาโคนำคำว่าโคครับ คือ การเดินทัพมันต้องเดินด้วยท้องมันก็ต้องมีมีเกวียนนะครับเนี่ยเขาถึงบริจาคนี่แค่แค่บริจาคนะครับ บริจาควัวพร้อม อ่าพร้อมลูกวัวห้าร้อยตัว กระบืออีกสองร้อยห้าสิบตัว แกะ สุกรอะไรต่างๆนานาเขาเขาบริจาคเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าในการเดินทัพน่ะ เขาจะใช้ วัวเทียมเกวียนนะครับขนเสบียงนะครับใช้ใช้ช้างในการรบนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงมีฝ่ายดูแลฝ่ายดูแลโคนะครับเนี่ยอย่างบริจาคโคห้าร้อยตัวเนี่ย โคโคและกระบือนะครับเอ่อ โคห้าร้อยตัวกระบืออีกสองร้อยห้าสิบตัวนี่มันก็จะต้องมีคนชื่อโคนำหน้านะครับก็คือโคนี่นะครับเป็นคนดูแลโคที่ และทีนี้ คนเมืองนี้น่ะ เท่าที่ผมสืบดูก็มีทั้งเขมร มีทั้งลาว มีทั้งกุยนะครับมีทั้งมอญนะครับสี่เผ่าเนี่ย มีอยู่ในเมืองนี้นะครับ คือเขาสามัคคีกัน อ่ารวมรวมเป็นสยามประเทศนะครับในต่อมาพอไปตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เอาคำว่าสยามประเทศไปใช้เหมือนเดิม ทีนี้ผมจะชี้ให้ดูว่า อ่า คนที่เป็นเขมรเขาจะชื่อแบบเขมรนะครับก็คือ ก็คือเนี่ย ไตขนุนนะครับเนี่ย ไตขนุนนะครับก็คือนายขนุนเห็นไหมครับ เนี่ยยกยกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าควานเนี่ยมันเป็นภาษากุยนะครับเห็นไหมครับภาษาไทยมันมันปนไปด้วยภาษาลาวภาษาเขมรภาษา กุยภาษามอญเอามาปนเป็นภาษาไทย